สรุปทุกข่าวในรอบเที่ยงกับครอบครัวข่าวเที่ยง
3:45 นาทีนะครับกลับมาอยู่ด้วยกันที่ครอบครัวข่าวเที่ยงนะครับนะฮะอยู่กับพี่เดชารินนี่นะครับแล้วก็ผมเจกนะครับวันนี้เรามาเจอกันแบบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็พิเศษมากๆวันนี้วันอังคารที่10มีนาคมนะครับเรายังมีแขกรับเชิญมาร่วมรายการสดๆกันในห้องส่งอีกด้วยนะครับขอต้อนรับนะครับคุณน้ำฝนพัชรินทร์และคุณแม็คปวิชนะครับจากสิงห์สี่แควสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหทำให้ห้องส่งเราดูสดใสขึ้นมาในพริบตาจากเดิมเมื่อกี้เป็นหนุ่ม
แสดงว่าชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมาไม่มีอะไรดี
ๆมันไม่ได้พี่ พอมีผู้หญิงมาหนึ่งท่านแล้วมีโอ้โหหนุ่มหน้าตาดีคนโอ้โหสุดยอดสองคนนี้พิเศษ
อ่าหนุ่มหล่อ เอาปิดไมค์ดีกว่าผมไปละ
อยู่ด้วยกันนะฮะคือจะไปร่วมกิจกรรม
ครับ
ดีๆนะฮะใน กิจกรรมของ168ชั่วโมงไปไหนนะ
ค่ะ ก็จะไปกันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ไปทำอะไรกันครับ
ก็เดี๋ยวฝนบอกชื่อกิจกรรมก่อนแล้วกันนะคะ
เอาเลย
ชื่อกิจกรรม 168 ด้วยรักของพ่อลูกขอทำดี ครั้งที่ 4 ตอนน้ำใสป่าสวยที่แหลมผักเบี้ยค่ะ เราจะไปกันในวันอาทิตย์ที่ 22 นี้ละค่ะ
ครับผมณโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะ
โอ้โหพูดตามสคริปต์เป๊ะเลยนะเป๊ะเลย
เป๊ะครับ <laughs> ไม่รู้เลยว่าอ่าน
ไม่รู้เลยว่าอ่าน
<laughs> ไม่รู้เลยครับ
นะฮะทั้งคู่เนี่ยเคยไปทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ด้วยกันบ้างไหม
เคยไปทำกิจกรรมเวลาเหมือนละครเราเล่นสิงห์สี่แควด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ
เวลามีละครออกอากาศเราก็ต้องไปทำกิจกรรมกับแฟนๆเนี้ยค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยไปปลูกป่าชายเลนแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ การที่จะไปกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยทีมงานบอกไหมต้องไปทำอะไรบ้าง
ก็ต้องไปลุยโคลนไปปลูกป่าเขาให้เตรียมกางเกงไปครับคิดยังไง
กางเกงคือขาสั้นใช่ไหม
ใช่กางเกงขาสั้นอีกตัวหนึ่ง
ขาสั้นเพราะว่ามันต้องลุย
ใช่ครับ
เลแล้วไปปลูกป่า
ไม่ผมกำลังคิดอยู่นะว่าไม่เตรียมกางเกงไปที่จะไปทำอะไร
อ่า <laughs> กางเกงอีกตัวหนึ่งกางเกงอีกตัวพี่อีกตัวอีก
กางเกงอีกตัว
คือมันต้องแบบสบายๆคือขาสั้นไงผมถึงต้องบอ
ตัวพี่ อ่า
อ่าอ่าอ่า
กว่าขาสั้น
ครับ
ครับ
โอ้โหถ้าน้ำฝนใส่ขาสั้นนี่ก็
อะไร
ไม่ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
อ่า
ใช่ค่ะฝนก็ต้องไป
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะ
ฝนก็ต้องเตรียมนะเพราะว่าเดี๋ยวฝนต้องไปลงโคลนกับเขาเหมือนกันลุยเหมือนกันค่ะ
คุยลุยเหมือนกัน นะฮะเดี๋ยวไปวันไหนนะฮะอาทิตย์ที่
22 มีนานี้ค่ะ
22 มีนาคมนะครับร่วมกับ แฟนๆรายการ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเชิญชวนเนาะแฟนๆรายการที่ฟังอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่วันอาทิตย์ที่ 22 นี้ว่าง แล้วก็อยากจะไปกับเราไปร่วมกันทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยการปลูกป่าชายเลนนะคะ ก็อยากให้ลองสมัครเข้ามาค่ะ รับรองว่าเรารับกันก็หลายครอบครัวอยู่เนาะ10 ครอบครัวพี่เขาบอกมาแล้วประมาณครอบครัวละ
10 ครอบครัว
3-4 คนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปก็สมัครมาได้เลยค่ะ
อ๋อ
ยังไม่มีครอบครัวไปสร้างครอบครัวแล้วไปได้อยู่นะ
หมายถึงจะไปสร้างที่นู่นหรือสร้างก่อนค่อยไป
สร้างก่อนค่อยไปสิครอบครัวไป
อ๋อ นะฮะ
แหม
จริงๆแล้วอยากให้น้ำฝนแม็กพูดถึงความสำคัญของป่าหน่อยสภาพแวดล้อมหน่อย
ครับ
อืม
ป่าครับป่าก็เป็น พื้นที่สำคัญเหมือนกันนะในประเทศของเราที่จะแบบ เขาเรียกว่าระบบนิเวศอ่ะมันสำคัญนะผมว่า
อืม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  อืม
เราไปทำความดีไปช่วยกันปลูกป่าเนี่ยตามรอยพระราชดำริ
ครับ
หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยครับผมว่ามัน
อืม
เหมือน
ได้ทำประโยชน์เนาะ
ใช่ ได้ทำประโยชน์กลับคืนให้สู่สังคมของเราอ่ะ
ค่ะ
อ่า
ผมเลยอยากจะเชิญชวนนะครับ
อ่า
อืม
ให้ มาร่วมกันกิจกรรมนี้เพราะว่ากิจกรรมนี้ที่สำคัญนี่คือมันฟรีอะครับ
อ่าที่สำคัญ
อ่าคือ10 ครอบครัวที่จะไปกับน้องฝนไปกับแม็กเนี่ยฟรีหมด
ค่ะ
ใช่ครับ
ไปทานข้าวไปไหว้พระไปปลูกป่าชายเลนมีด้วยค่ะเป็น
เอาไปไหว้พระด้วยเหรอโอ้ ฮะ
กิจกรรมทั้งหมดนี่คือฟรีทุกอย่าง
เพราะว่าไปที่จังหวัดเพชรบุรีที่นี่ที่กินที่เที่ยวสุดยอดมากๆอยู่แล้วน้ำฝนพูดถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมพูดถึงความสำคัญของป่าชายเลนหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ทราบกันเนาะว่าป่าชายเลนก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำแพงที่คอยกั้นไม่ให้หน้าดินที่ตรงแถวแถวน้ำนั่นมันทรุดลงไปอีกอะนะคะคือก็เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับ
อืมอืมอืม
สิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นแล้วก็สำหรับมนุษย์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฝนรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่จะได้ไปทำอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
มันเป็นสนุกด้วยอะแล้วมันก็ได้ทำประโยชน์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะไปกันค่ะ
ครับ เออ โอ้แต่สนุกจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เคยไปไหม
สนุกสนุกสนุกค่ะ
ผมเคยปลูกป่าชายเลนจริงๆแล้วคือนี่อากาศก็ร้อนนะแต่ว่าความสนุกแบบเวลา
เหรอ เห็นคุณเจกที่เชิญชวนมากเลยผมเคยไปปลูกป่าชายเลนจริงๆอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆฮะเออเพี่ยมเพราะว่าคือเวลาไอ้ช่วงที่ไปปลูกป่าเนี่ยมันต้องแบบลุยย่ำ
ฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอากาศก็ร้อนก็จริงอ่ะแต่มันได้ความสนุกตรงเนี้ยมันย่ำแล้วก็จะเห็นสิ่งมีชีวิตอย่างปลาตีนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
เออวิ่ง
อืม
ใกล้ชิดมาก
ไปวิ่งมา เออแล้วก็ปลูกไม่ง่ายนะฮะคือมันจะไม่เหมือนกับเราปลูกแบบว่าในป่าในเขาอะไรอย่างเงี้ยการปลูก
ค่ะ
อ่าฮะ
ป่าชายเลนเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถเอาไม้ไปปักแล้วก็เอาต้นไม้ต้นกล้าไปผูกอีกทีนึงเพื่อให้มันยึดอยู่ได้
ไปปลูกใช่ ค่ะ
แล้วมีความสุขจริง
แค่นั้นเชียว ไม่ผมก็ต้องบอกว่าจริงๆ ที่ป่าชายเลนอ้าวขอโทษที่แหลมผักเบี้ยเนี่ยสนุกมากอย่างหนึ่งคือมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นวิทยากร
ๆครับ
ค่ะ
ฮากันตลอดเวลานอกเหนือจากไปทำ
อืม
นี่แล้วนี่เขาไปด้วยไหม
ประโยชน์ อะไรนะฮะ
เขาไปไหม
เขาคงอยู่แถวนั้นน่ะ
<laughs> เออฮะ
เราไปพูดถึงว่าไปแล้วไปทำประโยชน์ในเรื่องการปลูกป่าชายเลนแล้วเดี๋ยวเข้าไปผมเชื่อว่าก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของระบบนิเวศในแหลมผักเบี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็
ใช่
พอไปครอบครัวไปเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้สอนคุณลูกด้วยว่าเอ๊ะระบบนิเวศที่ดีเนี่ยเป็นยังไงจะได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แบบว่าเรียนรู้ไปด้วยกันทั้งครอบครัว
ค่ะ
ครับก็คือสามารถไปได้ทั้งหมดคือไม่เท่ากับการไปเห็นของจริงแล้วช่วงนี้ปิดเทอมด้วยนะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็ไปกันหมดพ่อแม่จะได้ชี้ให้ดูเลยว่านี่แหละความสำคัญของการปลูกป่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
อ่ะแล้วจะไปร่วมกันได้ยังไงเนี่ย10
ก็
ก็สมัคร
ครอบครัว
ครับผมสมัครครับ
เป็นไงครับแม็ก
โทรไปที่เบอร์ 02-559-2727 ครับแล้วก็ต่อ121ครับ
อืม อืม
หรือว่าจะติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่รายการ168ชั่วโมงนะครับทุกวันเสาร์หลังเที่ยงคืนทางช่อง 3ครับ
ครับ อืม
ค่ะหรือว่าจะเข้าไปที่ facebook.com นะคะแล้วก็ slash 168 ชั่วโมงแฟนเพจก็ได้นะคะงานนี้ต้องบอกเลยว่าฟรีตลอดทั้งทริปค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ต้องครับ
นี่แล้วได้เจอตัวเป็นๆของดารานักแสดงนำสิงห์สี่แควเป็นไงบ้างละครเรื่องนี้
อืม ค่ะก็
บู๊กระจายครับ
<laughs> ใช่ค่ะถ่ายกันเหนื่อย
เล่นเองแล้วสนุกไหมสนุกไหม
มันด้วยสนุกด้วยครับ
ค่ะ
เออ คือ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างแฟน
ต้องบอกว่าดีมากเนาะเพราะว่าคือตอนเราทำงานนะเราค่อนข้างจะเหนื่อยกันมากเพราะว่าต้องถ่ายตากแดดแล้วโดยเฉพาะผู้ชายเขาต้องบู๊ด้วยต้อง
ดีมากนะ
ๆอืมอืมอืม
อะไรเงี้ย วิ่งหนีระเบิดวิ่งหนีลูกกระสุนแบบเยอะมากเรื่องเนี้ยฝนนะแต่คือพอละครออกมาแล้วคนชอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อย
อืมอืมอืม เออ อืม
หายเหนื่อยเลย
รู้สึกดีใจ
ฝนก็ต้องบู๊นี่นิดหน่อย
บู๊ค่ะนิดหน่อยฝนแบบไปทางแนวยิงปืนอะไรเงี้ยอ่ะยิงปืนฝนไม่ค่อยกลัวฝนกลัวแบบต้องวิ่งหนีระเบิดอ่ะเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยไม่อยากวิ่งกลัวขามันก้าวไม่ออก
เออ ยิงปืนอ่า อ่า คือทุกอย่างเดี๋ยวนี้เอฟเฟกต์เนี่ยเหมือนจริงมาก
เหมือนมาก
เหมือนกับเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นคือกลัวไอ้ที่เห็นเรากลัวเนี่ยคือกลัวจริงนะ
ค่ะ กลัวจริงๆกลัวจริงๆ
กลัวจริงๆคืออันนั้นอ่ะไม่ใช่แสดง เออ
เหรอ
เออละครช่องสามเดี๋ยวนี้แบบลงทุนมาก
ทำให้นักแสดงกลัวจริงๆ
คุณอ้าวใช่เขาถึงจะเหมือนไงมันจะได้
มันจะได้มันจะได้
โอ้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 ครับครับ
เออ แล้วนี่ถ้าใครไปงานนี้ผมบอกเลยจะได้เห็นกล้าม
กล้าม
แม็ก
ฮะ
อืม
โอ้โหนี่เขาไปฟิต
เห็นแม็กใส่เกงขาสั้นด้วย
เออจะได้เห็นทุกส่วน
มัน จะเป็นยังไง
แล้วเวลาจะลงป่าชายเลนเนี่ยถอดเสื้อด้วยนะ เขาไม่ได้บอก
ฮะ
นี่
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน
โชว์ซิกแพค
เขาไปปลูกป่าชายเลนเขาไม่ได้ไปเที่ยวทะเล
โชว์ซิกแพค อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้ไปถ่ายนู้นตรงชายเลนพี่ไม่ใช่ไม่มีตรงนั้นไม่มีพี่
อ๋อ อ๋อไม่มีใช่ไหม เฮ้ยแต่นี่เขากล้ามใหญ่มากนะคืออันนี้ฟิตมาเพื่อเล่นละครไหม
ฮะ
เพื่อไปปลูกป่าครับเนี่ย
อาจารย์
ไม่ใช่ก็ต้องฟิตด้วยครับ
เออ ใช่ไหมเพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันแบบมันเข้มข้นแล้วมันมีแอคชั่นตลอด
ต้องฟิต ใช่มีแอคชั่นตลอด
คือเล่นแอคชั่นเนี่ยไม่ง่ายนะ
อืม
ไม่ง่ายนะ
ต้องรู้คิว
เออ
อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
เออเออเออตอนนี้เรื่องไปถึงไหนละผมดูบ้างไม่ดูบ้าง
จบแล้วค่ะ
จบแล้วครับ
เอาจบแล้วเหรอ
เพิ่งจบมา
เอ้า ไม่บอกคิวกันเลย เอาจบแล้วเหรอ
เพิ่งจบไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยค่ะ
เห็นไหมเออ
ไม่นานไม่นาน
แต่ผมชอบคุณเจตที่ถามด้วยทำให้นักแสดงกลัวจริงเนี่ยผมชอบ ชนะเลิศแล้วล่ะตรงเนี้ย
เพราะไม่จริงๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เอฟเฟกต์เขาเนี่ยเหมือนมากๆละครหลายเรื่องของช่อง3เนี่ยทุ่มทุนแบบ
ใช
ครับ
สุดๆนะฮะเพื่อแบบความสมจริงสมจังแล้วเป็นการคืนกำไรให้คนดู
่ ใช่
งั้นถามผลงานต่อไปของทั้งคู่อ่ะฝนก่อน
ค่ะ
หลังจากจบเรื่องสิงห์สี่แควไปเรื่องต่อไป
เรื่องต่อไปก็คือเรื่องสายลับสะบัดช่อค่ะฝนถ่ายเสร็จแล้วแล้วก็เล่นกับพี่แม็กซ์เนี่ยแหละค่ะได้ชม
คู่กันเนี่ยครับ
อ๋อคู่กันอีกแล้วครับ
เร็วๆเนี้ยค่ะไม่นาน
อ๋อเป็นคู่จิ้น
ค่ะ
ฮะ
<laughs>
ยัง
ในเรื่อง
อ๋อในคู่จิ้นในเรื่องนะ
ชงกันเรื่อยเลยอ่ะเรื่องอะไรนะสาย
สายลับสะบัดช่อ
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไรฮะ
ก็เป็นหนังแบบแนว comedy แต่ว่ามีบู๊ด้วยนิด หน่อยอะไรเงี้ยค่ะใช่
action comedy นิดหน่อยครับ
แต่ไม่บู๊เท่ากับเรื่องนี้
action comedy
ไม่ไม่ไม่
เรื่องที่ผ่านมา
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่
อ๋อมีบู๊แล้วก็ comedy
ใช่ค่ะก็คือดูสบายๆดูได้ทั้งครอบครัว
รัก มีกำหนดเมื่อไหร่
น่าจะอีกสักพักหนึ่งค่ะเพิ่งถ่ายเสร็จไปไม่นานค่ะ
อ๋ออีกไม่นานจะได้ดู
ใช่ค่ะ
แน่นอนครับ
กันอีกแล้ว ผลงานอื่นๆมีอะไรไหมครับ
ก็ของฝนก็จะมีพิธีกรรายการแจ๋วด้วยก็ฝากติดตามชมนะคะทางช่อง3
อืม
Family นะคะตอน 10โมงเช้าถึง 11โมงอะค่ะก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปก็จะมีนักแสดงจากช่อง3อะค่ะทั้งหมด8คนมาแบบ
ครับ อ่า ครับ อืม
คอยแบบสร้างสีสันให้กับรายการแจ๋วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นหน้าที่ใหม่ของฝนซึ่งแบบว่าฝนทำแล้วก็สนุกดีอะค่ะก็ฝากติดตามชม
อืมแจ๋วนะครับ ครับ เออรายการนี้ดีช่องนี้เขาก็ดีนะฮะช่อง
จ้า จ้า
Family เนี่ยคนอยู่เนี่ยหน้าตาดีทุกคน
จ้า
มีความสุข
จบแล้วจ้ะเอ้ยผมแต่ผมก็แบบว่าเสียวแทนคุณแจ๋วๆทั้งหลายนะเพราะว่ามีนักแสดงมาเป็นพิธีกรแทนเยอะเลย
ครับ ทำไมฮะ เปรียบเทียบ
ไม่แทนค่ะแค่ไปแบบขอความรู้
อ๋อ
ครับ
ขอความรู้นะฮะ
จากพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เผื่อว่าถ้าคนดูชอบก็เราจะเปลี่ยนพิธีกรหมดเลย
ผมว่าคุณปุ๊กอยู่แถวนี้
นะเห็นได้ยินข่าวมา
คุณปุ๊กอยู่แถวนี้แล้วล่ะ
เออ ครับเออก็สามารถติดตามได้
นะฮะ
ค่ะ
เอ้ แม็กอะครับ
ครับผมของผมก็มีนี่แหละสายลับสะบัดช่อแล้วก็ว่างละใครอยากจ้างก็จ้างได้นะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยครับ
โอ้โห ไม่ต้องจ้างหรอกเนี่ยฮะคือเขาเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วอ่ะยังไงก็ตามฝากเชิญชวนกันอีกทีหนึ่งนะครับทั้งสองท่านสำหรับกิจกรรมที่เราจะไปร่วมกันที่แหลมผักเบี้ยจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะแฟนๆทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้หรือว่าแฟนละครของเราทั้งสองคนด้วยนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ไปทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าใครว่างนะคะวันอาทิตย์ที่22นี้นะคะลองสมัครเข้ามาค่ะเราจะ
ครับผม
มีกำหนดไหมมีกำหนดไหมว่าต้องสมัครก่อนเมื่อไหร่
ได้ไป ไม่มีกำหนดเลยค่ะแต่
ไม่มีกำหนดครับ
โอ้ไปเรื่อยๆแต่คือหมายถึงว่าถ้า10คู่ก็จบ
ว่าเริ่มได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลย ค่ะถ้าเกิดว่าครบจำนวนแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะเต็มพอดีแต่ว่าในช่วงระหว่างเนี้ยค่ะสมัครกันเข้ามาเลยนะคะ
หรือเปล่า ครับ
มาเยอะๆมาเยอะๆใช่นะครับ
มาเยอะๆค่ะไปทำกิจกรรมที่ดีแบบนี้ด้วยกันนะคะรับรองว่าต้องสนุกแล้วก็ได้ความรู้อะไรที่แบบเราไม่เคยเห็นในเมืองอะเนาะ
ฮะผมยืนยันฮะว่าสนุกมากแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยแน่นอน
พี่เอ็มไปไหม
อ่ะผมไปมาแล้ว
เอาไปมาแล้วเอานี่ไม่ไปอีกเหรอฮะ
ใช่แค่นี้ก็ดำแล้ว
<laughs> คือไม่ต้องไปเพิ่มความดำอีกไม่ใช่แล้วไม่จะบอกท่านผู้ฟังว่าไม่ใช่แต่เฉพาะน้องสองคนนี้นะครับคุณซีฉัตรปวี
ค่ะ ไปด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมเจ้าหญิงไอที
เจ้าหญิงไอที
นี่นะฮะแต่งงานมีครอบครัวไปเรียบร้อยแล้ว
เขาไม่ได้อยู่ประเด็นนี้คุณ
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไป แหลมผักเบี้ยคุณ
อ๋อไม่คือหมายถึงว่าเขาแต่งงานมีครอบครัวแต่เขาก็ยังแบบว่าขอเวลาเนี่ยไปทำกิจกรรมดีๆไม่รู้ว่าจะพาคุณสามีไปด้วยหรือเปล่านะครับ
ไปทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ นะครับถ้าที่สนใจก็โทรศัพท์ไปที่ 025592727 ต่อ 121นะครับอีก
27 นะ
ค่ะ
ทีก็ได้นะ 025592727 ต่อ121นะครับก็สนใจก็ รวมแพ็คกันไปทั้งครอบครัวไปปิดเทอมนี้ไปดำด้วยกัน
ใช่ อืม
นะฮะแล้วก็ดูสาระดีๆได้ในรายการ168ชั่วโมงวันไหนนะฮะ
วัน
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์ค่ะหลังเที่ยงคืนนะคะทางช่อง3ค่ะ
นะครับก็เป็นกิจกรรมสนุกๆที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับติดตามได้ตลอดเวลา
ครับ
ครับ
มีเวลาเหลือไหมนะฮะต้องผมไม่ได้ดูจอผมเป็นคนลืมไปแล้ว
หมดละ <laughs>
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานกันนะครับคือตั้งแต่ต้นจนจบนะครับวันนี้ถือว่าเป็นแบบช่วงพิเศษจริงๆนะฮะผม
ครับ
ค่ะ
กับพี่เอ็มไม่เคยเจออะไรนะเนี่ย
อ๋อ
นะจัดรายการด้วยกัน
อ๋อ
และนี่เพิ่งเจอน้องสองคนเป็นถือว่าโอกาสดีมากๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาตลอดทั้งรายการนะครับหวังว่าจะได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างเต็มที่ไ
ค่ะ
ครับ
ปร่วมกิจกรรมด้วยกันและจะมีให้ดูให้ฟังตลอดเวลานะครับทั้งรายการของช่อง 3 นะครับทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 MHz แม้แต่รายการ 168 ชั่วโมงกิจกรรมดีๆแบบนี้ติดตามกันได้ทุกๆวันนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านน้องแม็กนะครับน้องฝนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พี่ๆมาก
ครับ
มากครับ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
วันนี้ครอบครัวข่าวเที่ยงเราใช้เวลาเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวกลับมาใหม่ในพรุ่งนี้10เท่าไหร่นะ
นะฮะ
12:30 น.
สุดท้าย30 นาที
นะฮะเดี๋ยวจะเป็นใครอย่าค่อยว่ากันอีกทีนะครับวันนี้ผมเดชาฤทธพลครับ
ลาไปแล้วครับ และผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
ลา ครับสวัสดีครับ
เราสองคนนะคะก็อยากจะมาเชิญชวนให้ทุกคนนะคะไปร่วมทำกิจกรรมกับเราค่ะก็คือกิจกรรม 168 ด้วยรักของพ่อนะคะลูกขอทำดีครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะเราจะไปทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
แหลมผักเบี้ยนะครับในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
22 มีนาคมครับ 2558 ณ โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมครับแหลมผักเบี้ย
ค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีนะ
ค่ะถ้าเกิดว่าใครว่างนะคะในวันอาทิตย์ที่ 22 นี้นะคะสมัครกันเข้ามาเยอะๆค่ะเราจะไปทำกิจกรรมคือปลูกป่าชายเลนนะคะแล้วก็ไปศึกษาธรรมชาติของที่แหลมผักเบี้ยด้วยนะคะรับรองว่าจะต้องสนุกแน่ๆค่ะ
และขอย้ำนะครับฟรีครับโครงการนี้สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
สรุปทุกข่าวในรอบเที่ยงกับครอบครัวข่าวเที่ยง